วันค่ะรองนายกรัฐมนตรีเปิดงานค่ะมหกรรมแรงงานไทยจากชายแดนใต้สู่ตลาดแรงงานโลกมุสลิมพร้อมติดตามความก้าวหน้าการขับเคลื่อนงานตามมติคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.ณ ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.พร้อมด้วยนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงานณศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
เมื่อเดินทางมาถึงรองนายกรัฐมนตรีคณะเยี่ยมชมนิทรรศการท้องฟ้าจำลองและเป็นประธานเปิดมหกรรมแรงงานไทยจากจังหวัดชายแดนใต้สู่ตลาดแรงงานที่มีลักษณะโลกมุสลิม พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการการช่วยเหลือแรงงานไทยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และการเตรียมการจัดแรงงานไทยจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปทำงานยังประเทศซาอุดิอาระเบีย
จากนั้นค่ะได้ติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินกิจกรรมตามมติคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.หลังจากนั้นเดินทางไปเปิดสถาบันภาษานานาชาติจังหวัดชายแดนภาคใต้และเยี่ยมชมภาพจำลองหอเฉลิมพระเกียรติรายอกีตอซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมชีวประวัติของสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 10 และพระราชกรณียกิจในราชวงศ์จักรีที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าผมเชื่อมั่นว่าการพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เน้นการทำงานครอบคลุมทุกกลุ่มและให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างจริงจังจะเป็นการขจัดปัญหาการว่างงานที่เห็นผลชัดเจนที่สุดรัฐบาลและกพต.ตั้งเป้าว่าปัญหาการว่างงานในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ต้องหมดไปที่สำคัญโอกาสการพัฒนาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการเชื่อมต่อกับต่างประเทศและการพัฒนาภายใต้ต้นทุนทรัพยากรธรรมชาติและทุนมนุษย์ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันและช่วยกันเชิญชวนให้ร่วมมือกับรัฐบาลในทุกโครงการด้วย